นี่ไงมีคนยิงด้วยเย่
Our other squad has sent word these Ewoks might actually provide some threat.
เฮ้ย
มึงอยู่ ไหน
We'll show them they don't scare us.
มืด ตื้อๆเลยเฮีย
เฮ้ยกูเห็นมึง
Once we get back in contact with them, of course.
อยู่รวมกันเอาไว้
ที่ไหนกันวะไอ้สัตว์ กูต้องเปิดไฟฉายไหม
ใช่อยู่รวมกันเอาไว้
เปิดดิเฮียมืดตื้อเลย
อยู่ดิเพื่อน
เปิดไฟฉายศัตรูมันก็เห็นดิ
ใช่แต่เราก็ไม่เราก็ไม่เห็นอะไรเลย
เออมันต้องเปิดใช่ไหม
ใช่ต้องเปิดเลย เออไปไหนดีอะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮียตกใจไอ้สัตว์
อ้อ
เฮีย
<laughs> มีกับดักมีกับดัก
นี่ใครวะเนี่ย
มึงอยู่ไหนอะเอ้ย อยู่ไหน มึงมึงเดินมาตามตามทางได้ป่ะไอ้ที่มันมีแบบ ใหญ่ๆอะ
เฮียกูเจอตัวแล้วกูเจอตัวแล้ว
ยิงมายิงมา ตายแล้วตายแล้วตายหนึ่งด้านซ้ายมาอีกคน ไอ้บอสอยู่ไหนวะ
เชื่อมันไม่รู้เลยสัตว์
ใช่ป่ะมึงอยู่ไหนวะเนี่ยเร็ว
ลงกูอยู่ขอบแบบไหน
โอ้โห เฮ้ยกูเจอมึงแล้วโอ้โหโคตรไกลไอ้บอสอะ บอสมึงเห็นกูว่าเขียวๆอะเขียวๆอะ
ดูไงวะ
เห็นป่ะ
อ๋อเออ
เออเดินมาเลยเดินมาเลย ระวังกับดักด้วย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กับดักโดนตายปะ
ไม่ตายไปแต่แบบเลือดจะเหลือครึ่งหนึ่งไง เนี่ยกับดักเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกับดักถ้ามึงเหยียบตรงเนี้ย
เฮ้ยปืน
มันจะร่วงมา
มันกินไม่ได้เหรอ
อุ้ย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 หนีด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 ี
โอ้ ย
ไม่โดนอะไรวะ
ดี skill ดิ
ไม่โดนอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอตัวเตี้ย
โอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนไอ้สัตว์
ตัวเตี้ยมันฆ่าแล้วเว้ย วู้เดี๋ยวอะไร
ไหนวะไหนวะหาไม่เจอ
จบอยู่พุ่มไม้ หายากที่หมายอะ ไปทางนี้ไปทางนี้ไม่มันไม่รู้มันไม่รู้มันให้ทำอะไรดิเดินตามทางไปก่อนแล้วกัน คลับคล้ายว่าจะ เฮ้ยเจอคนแล้วฝั่งนู้นเต็มเลยพวกเรา
มองไม่เห็น เอออยู่แถวแนวนี้
อ่าว่า
ตามไอ้ซิงอะ
แล้วกูโดดขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
ไหน เฮ้ย เพื่อนเราตาย เฮ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ย
วะไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกกระ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เฮีย
ลูกกระจอกมันอยู่ไหนวะ
ยเจ็บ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 
โอ้ยโอ้ย
มองไม่เห็นใคร
ไอ้เชี่ย
มองไม่เห็นศัตรู
มืดจริง มันต้องไป
อ๋อมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ใช่ถ้าเกิดเรามีคนตายอ่ะคนตายก็จะอยู่ไปอยู่ฝั่งนู้นด้วย เหมือนเราต้องไปหาอะไรสักอย่างอ่ะโอ้ยอะไร ไปหาแบบ ไม่รู้ปัญหาอะไรแค่กูก็งงกัน
โอ้ยเฮีย มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ โอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย
โอ้ยโอ้ย
สัตว์โดน โดนลูกหนู
ไอ้ปี๊บปี๊บปี๊บ ข้างหลังพวกมึง
Transport's en route.
โอ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้ยเฮียเกือบตายเฮีย
มาก่อนมาก่อนเฮ้ยเชี่ยเพื่อนเราตายแล้ว
โอ้ยจะตาย
ทำไมดีอะทำไมดี
เฮียเลือดกูหกสิบ
แล้ว
อะ อ้า
ว้ากูตายเหี้ย
อ้า ดีแล้ว มานี่ มันไปที่กองไฟมาที่กองไฟ
โอ้ยเฮียเกือบตายเฮียแน่
มานี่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 
ตายแล้วเหี้ย
ชิบหายแล้วเออมันจะมาฆ่าเราเอออย่าฆ่ากู วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเจอเพื่อนแล้วไปวิ่งไปวิ่งไป เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ใครโดนเฮียอะไรอ่ะ
กับดัก
ไอ้หนูผีตายซะ
โดนแน่เอิร์ธเราจะฆ่าพวกมันให้หมดเลยเอิร์ธ
ตายซะ มาดิเฮีย
กูเป็นแล้วกูจะมาฆ่าพวกมึง
มาดิเฮีย
เออ
มาดิ
ฆ่า
โดนจิ้มตูด
เราจะไปฆ่าพวกมันให้หมด
เหี้ย คิวตัวคิวไงวะดาบอะ
โอ้นู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กดตัว E อ่ะสแกน กดตัว Q จะเป็นแมลงเว้ย
มันตายกันหมดเลยด้วยว่ะ มันตายหมดเลยด้วยว่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นตัวก็ลูกกระจอกแล้ว
แฮ่ฆ่ามัน
แล้วแล้ว
จิ้ม ไอ้เปรต
เข้าล่างเข้าล่างเฮ้ยเข้าล่าง
ไอ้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 
เข้าล่าง
จิ้มจิ้มอ่า
เดี๋ยวสองคนเนี่ยนี่ไง
ใช่นู่นนู่นฆ่ามัน
มันกระโดดเป็นกุ้งเลยมันกระโดดเป็นกุ้งเลย
กุ้งเหรอ
โดนเป็นกุ้งเลยโดนกูแน่
เออ เออเออ
โดนแน่ ไอเด็กเหี้ยมึงจะวิ่งไปไหนนี่แน่
ก็ทำร้ายเลยเหี้ยตื่นต่อตื่นต่อเป็นฝูงเหี้ย
จิ้มตัวโอ้
คือ
ไม่ถือว่าลุม
นู่นนู่นขาจะ
ตบซ้ำ คือตบซ้ำ
กิน กินของมนุษย์ กินมนุษย์กินมนุษย์มนุษย์ โอ้โห
มันหนี
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวไอ้เหี้ย
ซอมบี้
เอาตีนี่
มนุษย์
วิ่งจักเลย
มนุษย์
วิ่งจัก
ตายแน่เด็กเหี้ยตายแน่
ตายตายมึงต้องโดนแดก เฮ้ยมันหนีหางจุกตูดเลยเหรอเพื่อน จุกตูดเลยว่ะ
ปา ปาดหัวมัน โอ้โห
นี่
ไม่ถือว่าลุม
กิน
สัตว์อย่างเหี้ย
โววอซี